สวัสดีครับนักเรียนครับ ครูชื่อครูยุสรอนเจมูซอครับ หรือคนส่วนใหญ่หรือเพื่อนๆเรียกว่าครูยุสครับ วันนี้นะครับ เรามาเรียนเรื่อง รายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ หัวข้อเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนจะเรียนนะครับ ครูขอเช็คชื่อก่อนนะครับ เด็กชายไอมาเวดาโอมาไหมครับ
มาครับ
มาเด็กชายอุสมานยูซุ
มาครับ
นะครับเด็กชายมณีรัตน์ลาแม
ไม่มาครับ
เด็กหญิงซาฟิกาเจกุ
มาค่ะ
นุริมันบากา
ลาออกแล้ว
อาวาตีฟอาบูดี
ไม่มาค่ะ
อ๋อขาดหลายคนนะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นการเชื่อมต่อและเป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงเข้าด้วยกัน เพื่อให้สามารถใช้ข้อมูลทรัพยากรร่วมกันได้นะครับ เช่นสามารถใช้เครื่องพิมพ์ ร่วมกัน สามารถใช้ฮาร์ดดิสก์ร่วมกัน นักเรียนทราบไหมครับฮาร์ดดิสก์คืออะไรครับฮาร์ดดิสก์ก็คือ หน่วยความจำรองของคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นและ แบ่งปันการใช้อุปกรณ์อื่นที่มีราคาแพง หรือไม่สามารถจัดหาให้ทุกคนได้ แม้กระทั่งสามารถใช้โปรแกรมกันได้เป็นการลดต้นทุนขององค์กรเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สามารถแบ่งออกเป็นตามประเภทพื้นที่ที่ครอบคลุมการใช้งานโดย เครือข่ายดังนี้นะครับ ดูรูปนะครับ เดี๋ยวครูจะแปะรูปให้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เครือข่ายส่วนบุคคลนะครับ หรือ PAN Personal Area Network PAN นะครับ เป็นเครือข่ายที่ใช้ส่วนบุคคล เช่น การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือครับ รู้จักไหมครับโทรศัพท์มือถือ
ไม่ครับ
ไม่รู้จักนะครับเดี๋ยวคือจะบอกนะครับ โทรศัพท์คือโทรศัพท์มือถือครับที่เราใช้โทรที่เราไว้เล่นโซเชียลต่างๆนะครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับการเชื่อมต่อ PDA กับเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อแบบ อยู่ระยะใกล้และมีการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ หรือแบบบลูทูธนั่นเองนะครับ
ครูครับครูครับบลูทูธคืออะไรครับ
บลูทูธก็คือ แบบเชื่อมต่อนะครับ คอมกับ โทรศัพท์เชื่อมต่อกันนะครับ
ว้าวดีจังเลย
สมมติเราจะบลูทูธเพลง รูป 2นะครับ เครือข่ายเฉพาะที่หรือ LAN นะครับ Local Area Network LAN นะครับ เป็นเครือข่ายใช้ในการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน หรือใกล้เคียงกันนะครับ ไกลๆกันไม่ได้นะครับ เช่น ภายในบ้าน สำนักงานและภายในอาคารนั้นๆนะครับ สำหรับการใช้งานภายในบ้านนั้น อาจจะเรียกเครือข่ายประเภทนี้ว่าเครือข่ายที่พักอาศัยนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Home Network นะครับ ซึ่งอาจจะใช้ในการเชื่อมต่อแบบไร้สายใช้สายหรือไร้สายก็ได้นะครับ ดังรูปนะครับ เดี๋ยวครูจะแปะรูปให้นะครับ 3 นะครับ เครือข่ายนครหลวงหรือ MAN เป็นเครือข่ายที่ใช้ใน เชื่อมโยงแลนที่อยู่ห่างไกลออกจากไป เช่น การเชื่อมต่อระหว่างสำนักงานที่อาจจะคนละอาคาร อาคารนี้กับอาคารนี้นะครับ เขาจะเชื่อมต่อกัน ที่มีระยะไกลกันนะครับ การเชื่อมต่อเครือข่ายชนิดนี้อาจจะใช้สาย ไฟเบอร์ออปติกหรืออาจ จะใช้ไมโครเวฟเชื่อมต่อนะครับ เครือข่ายแบบนี้ใช้ในสถานศึกษาที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครือข่ายแคมปัสนะครับ ดังรูปเลยนะครับ เครือข่ายวงกว้างนะครับ 4 เครือข่ายวงกว้างหรือ WAN เป็นเครือข่ายที่ใช้ในการเชื่อมโยงกับเครือข่ายอื่นที่อยู่ไกลเช่น ต่างระหว่างจังหวัดยะลากับนรา นรากับปัตตานีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือระหว่างภาครวมไปถึงประเทศนั่นนะครับ ระหว่างภาคนี้ก็คืออย่างเช่น ภาคใต้กับภาคอีสาน ระหว่างประเทศก็คือประเทศไทยกับประเทศลาวประเทศพม่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังรูปเลยนะครับ ลักษณะของเครือข่ายนะครับ ลักษณะของเครือข่ายใช้งานเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกัน สามารถแบ่งลักษณะของเครือข่ายตามบทบาทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์สื่อสารได้ดังนี้นะครับ 1. เครือข่ายแบบรับให้บริการหรือ Client นะครับ จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์เป็น เครื่องให้บริการต่างๆ เช่น บริการเว็บบริการฐานข้อมูลให้กับการให้บริการขึ้นอยู่กับการร้องขอบริจาคเครื่องรับบริการ เช่น การเปิดเว็บเพจ เครื่องรับบริการ จะร้องขอบริการให้เครื่องบริการเว็บ จากนั้นเครื่องบริการเว็บจะตอบรับและส่งข้อมูลกลับมาให้เครื่องรับบริการใหม่ ข้อดีของเครือข่ายแบบรับนะครับ ก็คือ สามารถให้บริการแก่เครื่องรับบริจาคได้เป็นจำนวนมาก ข้อเสียก็คือ มีค่าใช้จ่ายและค่าติดตั้ง ค่าบำรุงค่อนข้างสูงเลยนะครับ ตัวอย่างเครือข่ายแบบรับนะครับ เดี๋ยวครูจะแปะรูปให้นะครับ นี่ครับ 2นะครับ เครือข่ายระดับเดียวกันนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถเป็นได้ทั้งเครื่องให้ บริการและเครื่องรับบริการในขณะเดียวกันนะครับ การใช้งานส่วนใหญ่มักจะใช้ในการแบ่งปันข้อมูลเช่น เพลงภาพยนตร์ เพลงก็คือเพลงที่เราฟังมาโดยตลอดแหละ ภาพยนตร์ก็คือหนังที่เราดู โปรแกรมและเกม เช่น ROV Free Fire ครับ เพจก็ได้ครับ
อ้าว
เครือข่ายแบบนี้เริ่มแพร่หลายมากขึ้นในผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต การใช้งานจะมีซอฟต์แวร์เฉพาะเช่น โปรแกรมต่างๆนะครับ อย่างเช่น e-donkey นะครับ BitTorrent ข้อดีของระบบนี้ก็คือใช้งานและราคาไม่แพง ข้อเสียก็คือ ไม่มีการควบคุมเรื่องการปลอดภัยนะครับ จึงอาจจะพบว่าถูกนำไปใช้ประโยชน์ในทางไม่ถูกต้อง เช่นการแบ่งปันเพลงภาพยนตร์ โปรแกรมลิขสิทธิ์ซึ่งการกระทำแบบนี้อาจจะผิดกฎหมาย นะครับโดนจับได้นะครับ นักเรียนจะไปทำตาม ตัวอย่างเครือข่ายระดับเดียวกันนะครับนี่ครับ สวัสดีครับนักเรียนมีคำถามไหมครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องเรียนก็ได้นะครับ หรือส่วนตัวครูก็ได้นะครับ
มีค่ะมีค่ะขอเรื่องส่วนตัวนะคะ
ได้ครับ
ครูชื่ออะไรอะคะ
ครูชื่อ ก็ไปครับครูชื่อยุสรอนเจมูสครับ หรือคนส่วนใหญ่เรียกว่าครูยุสครับ เพื่อนๆเรียกยุสครับ
บ้านครูอยู่ที่ไหนคะ
บ้านครูอยู่ที่หมู่บ้านไอบาตูตำบลโตะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสครับไปเที่ยวกันได้นะครับ
ว้าว
มีน้ำตกฉัตรวารินอยู่นะครับ
แล้วครูจบมาจากที่ไหนคะหรือกำลังศึกษาที่ไหนอยู่คะ
ครูจบประถมก่อนเลยนะครับประถมครูจบจากโรงเรียนบ้านโพลงครับ บ้านโพลงนะครับเป็นหมู่บ้านที่มี น้ำตกฉัตรวารินนะครับแล้วก็ มัธยมครูจบจากโรงเรียนแสงธรรมวิทยาอำเภอสุไหงโกลกนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันครูศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาปีหนึ่ง ครูอยู่ตึก A นะครับ
และครูสอนภาษาครูสอนอะไรอะคะเดี๋ยวนี้
ครูสอน
เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลยครับคอมพิวเตอร์ทั่วไปครับ
ว้าวน่าเรียนจังเลย
ครับให้ทำอะไรไหมครับ
แล้วครูชอบกินอะไรอะคะ
ครูชอบกิน ถ้าข้าวครูชอบกินกะเพราครับแต่ถ้าผลไม้ครูชอบกิน องุ่นครับ
ว้าวแล้วครูมีงานอดิเรกอะไรป่ะคะ
อดิเรกของครูก็คือ อ่า อ่านหนังสือครับอ่านนวนิยายแบบนี้เลยครับ
แล้วครูมีคติประจำใจหรือเปล่าหรือว่าแบบมีแบบคำแนะนำแนะนำแนะแนวแบบเนี้ยคะ
อ่า คติประจำใจ อะไร ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ
ว้าว แล้วครูจะ ให้คำแนะนำแก่นักเรียนยังไงคะเกี่ยวกับการเรียนค่ะ
อ่ะเนี่ย อยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ เกรดดีๆนะครับ เกรดดีเข้ามหาลัยง่ายนะครับ เรียนจบเกรดดีหางานง่ายครับ แต่ถ้า เรียนไม่ดี ทำงานช่วยพ่อแม่ที่บ้านดีกว่านะครับ
อ้าวขอบคุณค่ะไม่อยากรู้แล้วค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครูชื่ออุสมาน ยูโซะ บ้านครูอยู่ หมู่บ้านกูเว ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส ครูจบจากโรงเรียนดารุสสลาม ตอนนี้ครูศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาปี 1 สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา วันนี้ครูจะมาต่อในเรื่องโครงสร้าง ของเครือข่าย โครงสร้างเครือข่ายคือการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์รับส่งข้อมูลที่ประกอบกัน เป็นเครือข่ายที่มีการเชื่อมโยง ถึงกันในรูปแบบต่างๆ ตามลักษณะทางกายภาพที่เรียกว่าโครงสร้างเครือข่าย Network Topology โดยทั่วไป โครงสร้างเครือข่าย สามารถแบ่งออกตามลักษณะ การเชื่อมต่อได้ 4 รูปแบบ คือ รูปแบบที่ 1 เครือข่ายแบบบัส Bus Topology เป็นรูปแบบที่มีโครงสร้างไม่ยุ่งยาก สถานีทุกสถานีในเครือข่ายจะเชื่อมต่อเข้ากับสายสื่อสารหลัก เพียงสายเดียวที่เรียกว่าบัส การจัดส่งข้อมูลบนบัสจึงไปถึงทุกสถานีได้ ซึ่งจัดส่งวิธีนี้จะ ต้องกำหนดวิธีการ ไม่ให้ทุกสถานีส่งข้อมูลพร้อมกัน เพราะจะทำให้เกิดการชนกัน collision ของข้อมูล โดยวิธีการ อาจใช้เป็นการแบ่งช่วงเวลา หรือในแต่ละสถานีจะใช้คลื่นความถี่ในการส่งสัญญาณที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม เครือข่ายแบบบัส ไม่ได้รับความนิยมในปัจจุบันแล้ว เนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบัสเพียงจุดเดียว ก็จะส่งผลให้อุปกรณ์ทุกอุปกรณ์ไม่สามารถสื่อสารกันได้เลย ครูจะยกภาพ มาสองภาพให้นักเรียนดู ภาพ Bus Network Topology รูปแบบที่ 2 รูปแบบเครือข่ายแบบวงแหวน Ring Topology เป็นการเชื่อมต่อ แต่ละสถานีเข้าด้วยกันแบบวงแหวน สัญญาณ ข้อมูลจะส่งวงแหวนไปในทิศทางเดียวกันจนถึงผู้รับ หากข้อมูลที่ส่งเป็นของสถานีใด สถานีนั้นก็รับไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ส่งต่อไป ซึ่งระบบเครือข่ายแบบวงแหวนนี้สามารถรองรับจำนวนสถานีได้เป็นจำนวนมาก ข้อด้อยของ เครือข่ายแบบวงแหวนคือ สถานีต้องรอจนถึงรอบของตัวเอง ก่อนที่จะสามารถส่งข้อมูลได้ ครูจะยกภาพ Ring Network Topology มา2ภาพเหมือนกัน นักเรียนเชิญดูได้เลย เครือข่ายแบบที่ 3 เครือข่ายแบบดาว Star Topology เป็นการเชื่อมต่อสถานีในเครือข่าย โดยทุกสถานีจะต่อเข้ากับหน่วยสลับสายกลาง เช่น Hub หรือ Switch ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่อระหว่าง สถานีต่างๆที่ต้องการติดต่อกัน ข้อดีของการเชื่อมต่อแบบดาว คือ สถานีใดเสียหรือสายเชื่อมต่อระหว่าง Hub Switch กับสถานีใดชำรุด ก็ไม่กระทบการเชื่อมต่อของสถานีอื่น ดังนั้น การเชื่อมต่อแบบนี้จึงเป็นที่นิยมในปัจจุบัน ครูก็มีภาพ Star Network Topology มา2ภาพเหมือนกัน ให้นักเรียนดู เครือข่ายแบบที่ 4 Mesh Topology หรือเครือข่าย Mesh เป็นรูปแบบเครือข่ายการเชื่อมต่อที่มีความนิยมและมีประสิทธิภาพสูง เนื่องจากมีเส้นทางของการเชื่อมต่อคู่ใดคู่หนึ่งขาดจากกัน การติดต่อระหว่างคู่นั้นสามารถติดต่อได้โดยอุปกรณ์จะส่งเส้นทาง เราเตอร์จะทำการเชื่อมต่อ ขอไปครับ จะทำการเชื่อมต่อเส้นทางใหม่ไปยัง จุดหมายปลายทางอัตโนมัติ การเชื่อมต่อแบบนี้มักจะสร้าง บนเครือข่ายแบบไร้สาย ครูจะยกภาพมา2ภาพเหมือนกัน ภาพของ Mesh Network Topology เชิญดูได้เลยครับ ครูจะมาทบทวนนิดหนึ่งที่เราเรียนเมื่อกี้นะครับ เครือข่าย ทั้ง 4 เครือข่าย 1 เครือข่ายแบบ บัสคือ สถานีทุกสถานีจะต่อเข้าด้วยกัน 2 เครือข่ายแบบวงแหวนเป็นสัญญาณไปในทิศทางเดียวกันจนถึงผู้รับ 3 เครือข่ายแบบดาว โดยทุกสถานีจะต่อเข้าด้วยกันหรือฮับ 4 เครือข่ายแบบ Mesh การเชื่อมต่อแบบนี้มักจะสร้างบนเครือข่ายแบบไร้สาย ครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก็มารู้จักประวัติของอาจารย์ฮะ อาจารย์ชื่อนายไอมานเวดาโอฮะ จบจาก บำรุงอิสลามนะฮะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาในสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษานะฮะ ก็ประวัติของอาจารย์คร่าวๆนะฮะ อาจารย์เป็นคนง่ายๆนะฮะ ได้ทุกอย่าง ได้หมดนะฮะ สิ่งที่ชอบคือน้ำชาเขียวนะฮะ เวลางานอดิเรกของอาจารย์คืออ่านหนังสือที่ชอบนะฮะ ถ้าอ่านจบก็ จะสบายใจนะฮะ บ้านอาจารย์อยู่ที่ปัตตานี ตำบล ตันหยงดุโลอำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีนะฮะ แล้วก็อะไรอีกนะฮะ ส่วนตัวอาจารย์ก็เป็นคนง่ายๆนะฮะ ก็ไม่ค่อย จะเป็นแบบ เป็นคนพูดน้อยนะฮะ แต่ก็ จริงจังนะฮะ จริงใจนะฮะ ครับ ก็ ตั้งใจศึกษานะฮะ นักศึกษานักเรียนทุกคนฮะ ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าอาจารย์ทำอะไรให้ไม่พอใจก็ได้โปรดให้อภัยให้อาจารย์ด้วยนะฮะ อาจารย์ก็พูดตามที่อาจารย์ถนัดนะครับ ก็เชิญไปรับชม คลิปที่อาจารย์จัดทำให้นักศึกขออภัยขอจัดที่ให้นักเรียนทุกคนนะฮะ ไปกันเลย เอานะครับนักเรียนทุกคนก็มาต่อจาก อาจารย์อุสมานเมื่อกี้นะฮะ ส่วนครูชื่อไอมานเวดาโอนะฮะ จะมาต่อในเรื่องอุปกรณ์การสื่อสาร อุปกรณ์การสื่อสารหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า communication device ทำหน้าที่รับและส่งข้อมูล จากอุปกรณ์ส่งและรับข้อมูลโดยมีการผ่านส่งผ่านทางสื่อกลางดังกล่าวมาแล้ว สัญญาณที่ส่งออกไปอาจจะอยู่ในรูปแบบดิจิตอลหรือแบบแอนะล็อกนะฮะนักเรียนขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ติดต่อสื่อกลางที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะฮะ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับเครือข่ายมีหลายแบบนะฮะนักเรียน เช่นการต่อผ่านโทรศัพท์บ้าน และก็การต่อผ่าน เคเบิลทีวี การเชื่อมต่อเครือข่ายแบบใช้สายและไร้สายนะฮะ ซึ่งจำเป็นต้องมีอุปกรณ์สนับสนุนในการเชื่อมต่อในแต่ละแบบ อุปกรณ์การสื่อสารประเภทต่างๆที่มีใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เช่น 1. โมเด็ม 2. การ์ดแลน 3. ฮับ 4. สวิตช์ 5. เราเตอร์ 4. Wireless Access Point ฮะ ก็ อาจารย์ก็จะมาบอกความหมายของที่กล่าวมา 6 หัวข้อเมื่อกี้นะฮะ มาต่อกันที่อันแรกเลยครับโมเด็ม เป็นอุปกรณ์ที่แปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นสัญญาณแอนะล็อกนะฮะ และแปลงสัญญาณแอนะล็อกเป็นดิจิตอลกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ เพื่อให้ข้อมูลส่งผ่านทางโทรศัพท์ได้โมเด็มมีหลายประเภทแบ่งตามลักษณะการใช้งานดังกล่าวนะฮะ โมเด็มแบบแรกคือโมเด็มแบบหมุนโทรศัพท์ เป็นโมเด็มที่ใช้ต่อเข้ากับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านทางสายโทรศัพท์การเชื่อมต่อ ใช้วิธีการหมุนโทรศัพท์นะฮะติดต่อไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ความเร็วในการส่งผ่านต่ำ ขออภัยฮะ ต่ำประมาณ 56 กิกะไบต์ระบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะฮะ ผ่านโมเด็มแบบหมุนโทรศัพท์นะฮะ 2. ดิจิตอลโมเด็ม เป็นโมเด็มที่ใช้รับและส่งข้อมูลผ่านสายเชื่อมสัญญาณแบบดิจิตอลการเชื่อมต่อโมเด็มแบบนี้ใช้ไม่จำเป็นต้องหมุนโทรศัพท์นะฮะ ไปที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตโดยโมเด็มจะทำการเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ เพื่อ การใช้งานสามารถส่งข้อมูลโดยความเร็วสูงตั้งแต่ 128 กิกะไบต์ขึ้นไป โดยทั่วไปจะเป็นโมเด็มที่ติดตั้งภายนอกฮะโมเด็มแบบนี้เช่น DSL แล้วก็ Cable Modem นะฮะ DSL Modem เป็นโมเด็มที่ได้รับความนิยมในการใช้งานในบ้านและสำนักงานขนาดเล็กโดยสามารถรับและส่งข้อมูลดิจิทัลด้วยความเร็วสูงกว่าการเชื่อมต่อผ่าน
มันก็จะแล้ว
โมเด็มแบบหมุนโทรศัพท์
นักเรียนจำนะครับ
นะฮะ และก็เคเบิล
ออกข้อสอบแบบ
เป็นโมเด็มทำหน้าที่รับและส่งข้อมูลดิจิตอลจากข้อมูลคอมพิวเตอร์ผ่าน
จำด้วยนะครับออก
ทางสายเคเบิลทีวีบางครั้งเรียกว่า Broadband Modem สามารถรับและส่งข้อมูลได้สูงเหมือนกับ DSL Modem จำนะฮะ เผื่ออาจจะออกเป็นแบบฝึกหัดนะครับนักเรียน แล้วตัวที่2นะฮะการ์ดแลน ความหมายของการ์ดแลนเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมระหว่างคอมพิวเตอร์ และสายตัวนำสัญญาณทำให้คอมพิวเตอร์สามารถรับและส่งข้อมูลกับระบบเครือข่ายได้ในอดีตเป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้ต่อเพิ่มเข้ากับเมมบอร์ดของเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ในปัจจุบันมักจะถูกประกอบร่วมไปในเมมบอร์ดนะฮะเนื่องจากความต้องการเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายกลายเป็นความจำเป็นพื้นฐานของ ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ไปแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็มาต่อที่หัวข้อที่3นะฮะ ฮับ เป็นอุปกรณ์ที่ร่วมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่งหรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องเข้าด้วยกันข้อมูลที่รับส่งผ่านฮับจากเครื่องหนึ่งจะกระจายไปยังทุกสถานีที่ต่ออยู่บนฮับนะฮะจำไว้นะฮะนักเรียนดังนั้นทุกสถานีจะรับสัญญาณข้อมูลที่จะกระจายได้ทั้งหมดแต่จะคัดเลือกเฉพาะข้อมูลที่ส่งมาถึงตนเท่านั้นเองนะฮะนักเรียน เฮ้ยเหนื่อยนะฮะนักเรียนใจเย็นฮะ ข้อที่4สวิตช์ ครับ เป็นอุปกรณ์ร่วมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่งหรือคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเช่นเดียวกันกับฮับนะฮะ แต่มีข้อแตกต่างจากฮับ กล่าวคือการรับส่งข้อมูลจากอุปกรณ์ตัวหนึ่ง จะไม่ กระจายไปยังทุกจุดเหมือนฮับ ทั้งนี้เพราะสวิตช์จะรับข้อมูลมาตรวจสอบก่อนว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ใด แล้วนำข้อมูลนั้นส่งต่อไปยังคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์เป้าหมายให้อย่างอัตโนมัติ สวิตช์จะลดปัญหาการชนกันของข้อมูลเพราะไม่ต้องการกระจายข้อมูลไปทุกสถานีที่เชื่อมต่อกับสวิตช์และยังมีข้อดีในการป้องกันการดักรับข้อมูลที่จะกระจายไปในเครือข่ายต่างๆนะฮะ เอามาต่อที่หัวข้อที่ 5 ครับ จะจบแล้วครับนักเรียนใจเย็นฮะ อุปกรณ์จัดเส้นทางนะฮะหรือเขาเรียกว่าเราเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเชื่อมต่อเชื่อมโยงเครือข่ายหลายแบบเครือข่ายเข้าด้วยกัน หรือเชื่อมโยงอุปกรณ์หลายอย่างเข้าด้วยกัน ดังนั้น จึงมีเส้นทางการเข้าออกของข้อมูลโดยหลายเส้นทางนะครับ อุปกรณ์หลายปลายทาง อุปกรณ์จัดเส้นทางจะหาเส้นทางที่เหมาะสมให้ เพื่อนำส่งข้อมูลผ่าน เครือข่ายต่างไปยังอุปกรณ์ปลายทางตามที่ระบุไว้นะฮะ แล้วก็มาต่อที่สุดท้ายนะฮะ จุดเชื่อมโยงแบบไร้สายหรือเขาเรียกว่า Wireless Access Point ทำหน้าที่คล้ายกับฮับของเครื่องข่าย ขออภัยครับของเครือข่ายแบบใช้สายเพื่อใช้สำหรับติดต่อสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ไร้สาย ซึ่งข้อมูลจะถูกส่งผ่านทางเครือทางขออภัยครับทางคลื่นวิทยุความถี่สูงนะฮะ โดยจะต้องใช้งานร่วมกับการ์ดแลนไร้สายที่ติดตั้งอยู่กับคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่น เช่น เครื่องพิมพ์นะฮะ เป็นต้นไปจำด้วยนะฮะนักเรียนทุกคนฮะ ก็อาจารย์ก็หมด หน้าที่หมดแล้วนะฮะ อาจารย์ก็อธิบายไปหมดแล้วนะฮะ กับเกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสารทุกอย่างที่ กล่าวมาข้างต้น ก็ หลังจากช่วงนี้ก็ จะให้นักเรียนทุกคนไปทำแบบฝึกหัดนะฮะ เจอกันช่วงหน้าครับ ลากันไปก่อน สวัสดีฮะ
แบบฝึกของวันนี้นะครับ ของครูยุสกับครูมังนะครับ ให้นักเรียนบอกความหมายของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ แล้วก็เครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับ ที่ครอบคลุมการใช้งานของเครือข่ายนะครับ มีกี่ประเภทแล้วก็ ให้นักศึกษาบอกความหมาย มาพอสังเขปนะครับ ของครูยุสนะครับ แล้วก็ลักษณะของเครือข่ายนะครับ มีกี่สารสื่อนะครับ มีกี่ประเภทนะครับขออภัยครับ มีกี่ประเภทแล้วก็อะไรบ้างนะครับ อธิบายสั้นๆมาตามที่เราเข้าใจนะครับ แล้วก็ของครูมังนะครับ อุปกรณ์การสื่อสารนะครับ ให้นักเรียนอธิบายอุปกรณ์การสื่อสารนะครับ ทำหน้าที่อะไร ความหมายอะไร แล้วก็มี กี่ มีกี่ประเภทนะครับ ตามที่นักเรียนเข้าใจเขียนมาเลยนะครับ ส่งภายในวันที่ 10 ตุลานะครับ ขอบคุณมากครับ
ถึงจะไม่หล่อแต่แม่พวกเธอรู้จักบายครูคอมพิวเตอร์เอง
ได้เลย ความเครียด
เราจะมาคลายเครียดเลยครับทุกคน
ทำไมกันเลยกันแล้วได้แล้ว มันก็ไม่ได้ เป็น ไม่
ลาก่อนทุกคนนะลาก่อนเราจบกันแค่นี้นะครับ